สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ เจ็ด มีนาคมปี สองห้าหกหก ราคาทองคำปรับตัวลงเล็กน้อยโดยณเวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอเคลื่อนไหวที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ด้านดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ หนึ่งศูนย์สี่จุดสองเก้าสอง จุดด้านเงินบาทนะคะเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ สามสิบสี่จุดห้าห้าหก บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ท่ามกลางการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ รวมถึงแรงกดดันจากการที่ประธานเฟดบางสาขาออกมาให้การสนับสนุนการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในการประชุมปลายเดือนนี้ด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมสำหรับวันนี้ติดตามแถลงการของนายเจโรมพาเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐมีกำหนดแถลงเกี่ยวกับนโยบายการเงินและภาวะเศรษฐกิจสหรัฐต่อสภาคองเกรสในเวลา ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น.ตามเวลาไทยเพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐเฟดหลังจากที่นายเจโรมพาเวลระบุว่าเศรษฐกิจสหรัฐมีความแข็งแกร่งและตัวเลขเงินเฟ้อยังสูงกว่าคาดส่งผลให้ตลาดนะคะวิตกกังวลว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเป็นเวลานานขึ้นแนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์และ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ด้านทองไทยมีแนวรับอยู่ที่บริเวณ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทแนวต้านอยู่ที่บริเวณ สามหมื่นสามร้อย บาทการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ เจ็ด มีนาคมปี สองห้าหกหก ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะ ก็เป็นเวลา สิบสามนาฬิกา ตอนนี้มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำสองครั้ง ราคาครั้งที่สองปรับลดลงมา ห้าสิบ บาท สรุปรวมณตอนนี้นะคะ ราคาเป็นลบไปที่ ห้าสิบ บาท
แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะและยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะแล้วพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ